สิ่งที่เราที่รองบุญเลิศพูดมารวมทั้ง ประธานนักเรียนนะครับ นะฮะรวมทั้งผู้ปกครองที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะในการขอเข้ามา แต่สิ่งที่ผมทราบมาก็คือว่า คุณแม่เป็นเครือข่ายด้วย สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณแม่เนี่ยนะครับ แสดงสปิริต ถ้าเป็นเครือข่ายแล้วเนี่ย นะครับ ถ้าเราออกไปแล้วโอเคนะครับแต่ผมยังไม่ได้ยินจากปาก เพราะปัจจุบันนี้เนี่ย การเป็นเครือข่ายผู้ปกครอง นะครับ วัตถุประสงค์ในการมาเป็นเครือข่าย รองบุญเลิศพูดอยู่ตลอดเวลานะครับในที่สาธารณะในที่ประชุมว่าเครือข่ายโรงเรียนสวนกุหลาบนี่แข็งแรง ที่สุดแต่มันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาได้ นะครับ มันไปทั่วโลกแล้วครับเพียงแต่ว่าตอนนี้คลิปเองนี่มันไม่ได้มีซับไตเติลเป็นภาคภาษาอังกฤษเท่านั้น นะครับถ้าเป็นภาคภาษาอังกฤษนี่ซับไตเติลเป็นภาคภาษาจีนเนี่ยมันคงไปรู้กันทั่วประเทศนะว่าเขาด่าเด็กว่าไง นะครับ อันนี้อยากจะฝากนะครับว่าการเป็นเครือข่าย จิตสำนึกอะไรต่างๆมันต้องมากกว่านี้ครับ นะครับอยากจะได้ยินจากผู้ปกครองว่าการจะเป็นเครือข่ายที่ดีเนี่ยนะครับ หิริโอตตัปปะครับ นะฮะ ควรจะรับผิดชอบมากกว่านี้แสดงสปิริตนะครับถ้าเราออกไปแล้วไม่เป็นไรเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง วันนี้มาประชุมผมมาโดยบังเอิญนะครับวันนี้ นะครับรู้เลยบังเอิญ แล้วก็เข้ามาประชุมโดยบังเอิญเหมือนกัน ฝากเครือข่าย โรงเรียนนะครับ เวลาเชิญประชุมศึกษาหารือเรื่องนี้สามารถเชิญประธานเครือข่ายทุกระดับชั้นได้ แต่วันนี้ นะครับมีการขอขมาอย่างเป็นทางการ ประธานเครือข่ายทุกระดับชั้นไม่ทราบ อันนี้ฝากนะครับโอเคขอบคุณครับ
ก็เป็นข้อเสนอนะครับที่ทางโรงเรียนก็คงจะรับไว้นะครับ ครับก็ สุดท้ายนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็อยากจะ ขอร้องอีกครั้งนะครับว่าเรื่องก็เกิดขึ้นแล้วนะผู้ที่ ก่อเหตุนะครับก็ได้มาแสดงความรับผิดชอบแล้วนะยังไงก็ขอให้ เลิกแล้วอภัยต่อกันแล้วกันนะครับครับก็ พวกท่านนะครับที่เป็นผู้ปกครองหรือว่าในอนาคตจะเป็นผู้ปกครองนักเรียนนะ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ไม่เกิดกับใครนะก็คงจะไม่ค่อยรู้ตัวนะครับ เพราะว่าด้วยความรักนะของคุณพ่อคุณแม่นะที่มีต่อลูกนะครับพวกเราอาจจะโชคดีนะที่บุตรหลานของเราไม่เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยไม่เกิดเรื่องตัวเราก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจะหนักหนาสาหัสที่เราจะต้องไปออก action ขนาดนั้น นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันมีขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะแบบเขาหรือว่าจะหนักกว่าเขาอาจจะถึงฆ่ากันตายก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฆ่ากันง่ายเหลือเกินนะครับครับก็อยากจะขอให้อภัยต่อกันนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนะคะ
นะ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ดิฉันวรังคณาตั้งก่อเขียนนะคะ ก็ขอลาออกจากการเป็นเครือข่ายของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีมานานแล้วนะคะ แล้วลูกสาวก็ลาออกแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า แล้วด้วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็มากล่าวยืนยันนะครับ ครับก็ คิดว่าทุกอย่างนะครับใน กิจกรรม เบื้องต้นนี้คงจบแค่นี้นะครับก็รอเชิญ เชิญชี้แจงนะครับอันนี้ก็เป็นประธานเครือข่ายของห้องม หกทับสิบสี่ นะครับ ครับเชิญครับ
ขอโอกาสท่านผู้อำนวยการ ขอโอกาสท่านรองผู้อำนวยการ ขอโอกาสท่านรองท่านผู้อำนวยการคณาจารย์และก็ผู้ปกครองตลอดถึงนักเรียนทุกท่านนะครับ คือตั้งใจว่าตั้งใจว่าจะไม่พูดวันนี้ อาจจะไม่พูดต่อหน้าสาธารณะจะพูดแบบให้น้อยที่สุดแต่ว่าคือผมผมจะให้ชี้แจงนิดหนึ่งเพราะว่าผมเป็นประธานผู้ปกครอง หกทับสิบสี่ ถ้าผมไม่พูดก็กลายเป็นว่า มันเป็นเรื่องเสียหาย ผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะ มีคนหนึ่งจะสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศอังกฤษ แล้วแกไปเที่ยวอาบอบนวด ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นสายลับของรัสเซีย เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก แกต้องโดนเขาขับ ออกจากการเป็นผู้ท้าชิง ของนายกรัฐมนตรีอังกฤษ ผมพูดเรื่องนี้เพราะอะไร ถ้าจะเอาความรับผิดชอบสูงสุดนะท่านฟังผมให้ดีนะ เหตุการณ์แค่นั้นทำไมเขาลาออกจากแคนดิเดตนายก ผมบอกว่าถ้าคุณต้องการความรับผิดชอบอย่างสูงสุดคนที่จะต้องลาออกคือผู้อำนวยการ คุณเป็นผู้อำนวยการคุณมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าผมว่ามันจะอะไรกันนักกันหนา นะ ผู้อำนวยการวันนั้นท่านก็บอกว่าคุณเคยเห็นไหมคุณดูถ่ายทอดฟุตบอลเนี่ยบางคนมันแก้ผ้าวิ่งไปในสนามฟุตบอลเนี่ย ไฟกาดเต็มไปหมดแล้วมันวิ่งไปได้ยังไง คุณเคยเห็นไหมบางคน ทำอะไรไม่ดีเข้าไปในราชสำนักในวังในอะไรก็มี เพราะฉะนั้นท่านสรุปว่าเรื่องนี้ผมผมจนปัญญาผมสุดวิสัย ผมไม่อยากให้เกิดขึ้น ผมฟังท่านพูดวันนั้นท่านพูดดีนะผู้อำนวยการดีนะครับแล้วทีนี้ถัดจากนั้นถ้าไม่รับผิดชอบสูงสุดนะ คนที่จะรับผิดชอบคือใครท่านรู้ไหมผมนี่แหละ ผมเป็นประธานเครือข่ายหกทับสิบสี่ผมต้องรับผิดชอบ แต่ท่านฟังผมต่อไป ว่าทับสิบสี่ของผมตอนนี้นี่วิกฤต นะ วิกฤตมาก ผมเคยเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีนะ ผมคุยกับผู้ปกครองผมบอกว่า คุณสมนึกคุณยอมเถอะเชื่อผม นะคุณต้องยอมเพื่อลูก ผมรู้ว่าอดีตที่ผ่านมาคุณขมขื่นผมรู้ แต่คุณต้องยอมเชื่อผม วันนี้คุณสมนึกยอมแล้ว แต่หลายคนเนี่ยไม่ยอม ผมเข้าใจ คือถ้าจะไล่ความผิดกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะผิดกันเป็นทอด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 ไปไม่รู้จบหรอกครับวันนี้ผมก็เกิดคำถามว่าถ้าผมลาออกเนี่ยห้องผมมันยิ่งเละเลย ท่านเห็นประชาธิปัตย์ไหมครับผมยกตัวอย่างแพ้เลือกตั้งมาบอกว่าอภิสิทธิ์ต้องออกอภิสิทธิ์ต้องออกพอคุณอภิสิทธิ์ออกไปแล้วทำยังไงมันเละยิ่งกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมพร้อมนะ ถ้าท่านใดก็ตามที่คิดว่า คุณแน่คุณแจ๋วกว่าผมคุณมาเป็นผมพร้อมที่จะออกแต่ว่าถ้าออกไปแล้วมันแย่กว่าเดิมเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยแม้กระทั่งว่าคุณที่คุณวรางคณาเนี่ย ที่เป็นเลขาเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วย ใจผมผมอภิปรายวันนั้นแล้ว ลาออกจากเครือข่ายผมก็ไม่เห็นด้วย ลาออกจาก กรรมการนักเรียนอะไรนี้ผมก็ไม่เห็นด้วย ผมไม่เห็นด้วยเพราะอะไรผมไม่เหตุผลนิดหนึ่งผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าความผิดวันนั้นเป็นความผิดของพ่อ ไม่ใช่ความผิดของลูกเพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะความผิดแต่ไม่เป็นไรในเมื่อ ประธานนักเรียนมีมติอย่างนั้นผมก็ไม่ไม่ไปสวนกระแสว่าท่านทำไม่ได้ท่านสามารถทำได้ นะสามารถทำได้แล้วในกรณีของ เอ่อเครือข่ายที่ลาออกเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าสภาพที่แย่แล้วเนี่ย ถ้าออกไปโดยไร้ทิศทางมันจะหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมถึงบอกว่าทุกคน เราทุกคนอาจจะเจ็บอาจจะปวดอาจจะมีความขมขื่นผมว่าไอ้ความขมขื่นเนี่ยลืมมันไปบ้างนานๆเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับเป็นเรื่องจริง ท่านเคยเห็นคนอกหักอะไรเนี่ยแรกๆมันก็เศร้าหน่อยทุกข์หน่อยเดี๋ยวนานๆมันโอ้โหมันมีความสุขยิ่งกว่าเราอีก นี่เป็นเรื่องจริงครับผมว่าอภัยกันเถอะนะอภัยกันยิ้มให้กันเราจะเป็นใครยังไงก็ตามแต่ผมเชื่อว่าทุกคนจงรักภักดี ต่อ ความเหน็ดเหนื่อยความลำบากความเสียสละของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าสมเด็จพระปิยะท่านบอกว่าท่านจะสร้างสถาบัน สอน คนไทยเนี่ยให้ดีให้ได้ให้เทียมยุโรปนะ ท่านไป อังกฤษท่านไปเยอรมันไปรัสเซียท่านว่าจะให้เทียมเขานะถ้าเรามาทะเลาะกันมันจะเทียมได้ยังไงเพราะฉะนั้นผมว่าเห็นแก่ สมเด็จพระปิยะท่านผู้องค์ผู้สถาปนาเห็นแก่โรงเรียนของเราเห็นแก่ผู้อำนวยการเห็นแก่รองผู้อำนวยการงานที่สำคัญกว่านี้มีเยอะครับเห็นไหมต้องบากหน้าตื่นแต่เช้ามาจัดสถานที่มาเตรียมเพื่ออะไรเพื่อให้เราไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้น ผม ขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการคณาจารย์ผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกๆคนนะและก็ฝากถึงเครือข่ายด้วยนะครับว่าผมพร้อมที่จะออกไปแต่ถ้าออกไปแล้วดีกว่าเดิมแต่ถ้ายังไม่ดีผมยังไม่ออกไปเพราะมีหลายเรื่องผมเข้ามาแล้วผมมีความรู้สึกว่าสวนกุหลาบนนทบุรีดีขึ้นขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านประธานเครือข่ายบหกทับสิบสี่นะครับคุณวัชรพลพิมลานะครับ ที่มาให้ข้อคิดสุดท้ายที่ดีมากนะครับครับก็สุดท้ายนะครับว่าจงให้อภัยกันนะครับและท่านจะมีความสุขนะครับครับเชิญทุกท่านนะครับไปพักผ่อนหรือรอรอเวลาในช่วงต่อไปก็เชิญนะครับใครที่มีหน้าที่จะไปสอนไปเรียนก็เชิญนะครับเชิญเชิญเลยครับ